สวัสดีครับ กลับมาพบกับเบนนะครับใน Trade Journal ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ในวันนี้นะฮะก็ได้เข้าเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกราฟยังคงวิ่งเป็นขาขึ้นนะครับ ต่อจากเมื่อวานเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะครับมีการย่อลงมานะครับแล้วก็ Stochastic นะครับแต่จากข้างล่างขึ้นข้างบน แท่งที่เข้าคือแท่งนี้นะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับกราฟยังอยู่ในโซนสีฟ้านะครับ ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในโซน overbought เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถ เข้าได้นะครับ โอเคทีนี้เนี่ย ตรงเนี้ยมีความเสี่ยงที่จะแพ้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้ว่าเข้าแล้วจะขึ้นนะ เพราะว่ากราฟนะครับในภาพใหญ่ๆ อย่าง time frame 30 นาทีตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า กราฟเนี่ยมันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ และยังไม่ได้มีการย่อให้เราเห็นเลยนะ มันขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเป็น strong trend มานะครับ ตรงนี้อันตรายนะครับ อาจจะแพ้ในไม้นี้นะครับ แล้วก็เมื่อดู time frame ใหญ่ๆ อย่างเช่น 1 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะมียอด มียอดอยู่ที่เส้นนี้นะครับ นี่ตรงนี้คือยอด เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์การขึ้นยังมีอยู่นะครับ แต่ว่านิดหน่อย เพราะว่าตรงนี้นะครับ มันชนแนวรับและ ชนแนวต้านนะครับ ขออภัยด้วย ชนแนวต้านเรียบร้อย ทีนี้เนี่ย มันก็เลยอาจจะมีการย่อก่อน แล้วค่อยไปต่อ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเทรดที่ เราเต็มใจที่จะแพ้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสกับ กำไรในไม้นี้มาก แต่ถ้ากำไรก็โอเคนะครับ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย ผมอาจจะปิดที่1 ต่อ 1นะครับ เพื่อโอเค เราเอากำไรไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ก็ยังดี จริงๆบริเวณนี้นะครับ ตามที่แผนที่ผมบอกไว้เมื่อวานเนาะ รอให้มันวิ่งขึ้น และกราฟเนี่ยมีการลงมาปิดที่ ข้างล่างนะครับ บริเวณตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ที่จริงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ากราฟมาอยู่ในส่วน overbought แหละ ตรงนี้นะครับ มีการ reset ใหม่อีกรอบหนึ่ง ที่จริงตรงนี้เข้าได้นะครับ แต่ว่า มันเป็นช่วงกลางดึกแล้วผมก็เลยแบบ 2-3 ทุ่มแหละ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้เฝ้าจอด้วย เพราะว่า ผมจะเป็น กลางคืนเนี่ย ผมจะปล่อยไว้เป็นช่วงเวลาว่างของผมนะครับ ก็จะไม่เล่นยกเว้นแบบเข้ามาปุ๊บแล้วเจอจังหวะพอดีอย่างเงี้ยเล่น แต่ตรงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผม ทำกิจกรรมส่วนตัวแล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ก็เสียดายไปนะครับ เพราะไม้นี้ก็กำไรด้วย ไม่เป็นไรครับ เรามาดูไม้นี้กันดีกว่า อาจจะแพ้นะครับ เสียประมาณ 40 เสียประมาณ 40 ไม่ได้ เพราะ 40 อยู่ประมาณนี้น่าจะเสียประมาณ 60 ครับ สำหรับไม้นี้นะ เสียประมาณ 60 บาท ก็ถ้ามันขึ้นไปอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับ อาจจะพิจารณาว่าปิดก่อนดีไหม หรือว่าลองปล่อยดู อย่างไรก็ตามครับ เราปล่อยกราฟไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเข้าตามแผนเราแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่น่าเสียใจมากนะครับ หรือว่าแบบรู้สึกผิดหวังอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราเข้าตามแผนถ้าแพ้ตามแผนก็โอเคนะ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกัน กลับมากันต่อนะครับ ผมจะให้ดูที่ time frame 1ชั่วโมงก่อนนะ ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย จุดที่เราเข้าตรงนี้นะครับ มันใกล้กับแนวต้านแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ กราฟอาจจะวิ่งขึ้นทะลุแนวต้าน หรืออาจจะชนแถวๆนี้แล้วก็มี rejection วิ่งลงเลย หรือไม่ก็วิ่งเป็น sideway ก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นหรือเลือกทางเป็นทางลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเฝ้าระวัง ผมเลยตั้ง TP มาอยู่ที่เส้นสีขาวนะครับ หรือ RR 1 ต่อ 1 เพื่อให้เราได้กำไรพอประมาณเท่าทุนนะ พอประมาณกับขาดทุนนะครับ คือได้ 70 ก็เสียประมาณ 70 นะครับ ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยผมมาดูที่ divergence นะครับ โดยใช้ RSI ทีนี้ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่มี divergence นะครับ แต่ว่า RSI เนี่ยอยู่ในโซนที่สูงและสำหรับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ stochastic นะครับมีการตัดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟตรงนี้อาจจะวิ่งขึ้นต่อได้นะครับ ในภาพ 30 นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับยังอยู่ในโซน overbought อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือโซนสูงนะครับ แต่เราจะเห็นได้ว่าที่ time frame 30 นาทีเนี่ย ตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะครับ นี่ตั้งแต่บริเวณนี้เนาะ เราจะเห็นได้ว่ากราฟมันวิ่งขึ้นไปนะครับ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อน โอเคครับ กราฟวิ่งขึ้นไปตรงนี้ แต่ว่าโมเมนตัมนะครับ เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ นี่เริ่มวิ่งลงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพย่อในภาพ 30 นาทีได้ แล้วก็ถ้า stochastic นะครับวิ่งไปอยู่ในโซนด้านบนแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาปิดออเดอร์ก่อนนะครับ ในออเดอร์นี้ ทีนี้มากันต่อใน time frame 5 นาทีนะครับ ใน time frame 5 นาทีเนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับ กับตรงนี้เนาะ มันอยู่ high เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับยังพอไปต่อได้อีกหน่อยนึงนะครับ หรืออาจจะวิ่งทะลุ high นี้แล้วก็ไปต่อได้นะครับ ทีนี้เนี่ยใน stochastic นะครับ มันมีการวิ่งย่อลงมานิดนึง แต่ว่าตรงนี้นะครับยังวิ่งขึ้นต่อ เพราะตรงนี้มีการขัดกันนะครับ แต่ในภาพใหญ่ 30 นาทีที่เราดูมาเนี่ย ตรงนี้ก็คือยังวิ่งขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมลุ้นให้มันถึง 1 ต่อ 1 นะครับ แล้วก็จะปิดออเดอร์ก่อนเป็นการ save กำไรนะครับ ส่วนหนึ่ง แต่จริงๆปิดแถวๆนี้ก็ไม่ได้เสียดายนะครับ 50 กว่าบาทก็โอเคแล้วนะครับ โอเคเรามาดูต่อกันอีกหน่อย
ลวดลายบนเครื่องบินจักรพรรดินะครับประกอบไปด้วยดอกไอริสนกอินทรีจักรพรรดิและสัญลักษณ์ดอกไม้ประจำชาติได้แก่ ดอกกุหลาบสีชมพูแดง ดอกคริสตัลสีน้ำเงิน และก็ดอกโบที่กันนอกสีเขียวครับ โดยปกติเนี่ยฉลองพระองค์ทั้งสองเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในหอคอย
โอเคนะครับ แท่งใหม่ยังดูโอเคอยู่นะ
ราชปฏิสันถานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่เปิดให้สาธารณชน
มีการย่อลงมานิดนึงนะครับ
ส่วนหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีตอนเสด็จ
ตรงนี้นะครับ เหมือนจะมีการตัดขึ้นนะ
จะทรงฉลอง
ครับ นี่
องค์กำมะหยี่
เหมือนจะมีการตัดขึ้น แล้วก็ตรงนี้ทิ่มหัวลงแล้วครับ
ที่ได้รับถือเป็นธรรมเนียม
เราอาจจะปิดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย
องค์ก่อนกลับมาใช้ใหม่
อาจจะมีการย่อได้นะครับ บริเวณนี้
พระองค์ว่าใช้ใหม่และ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ใหม่
ถ้าเทียบเป็นไดเวอร์ เป็นแบบ
ก็ตาม
เนินต่อ เป็นย่อต่อย่อนะครับ บริเวณนี้เนี่ย
เดิม
ตรงนี้นะครับ
พระเจ้าจอร์จ
มีเกิด divergence เล็กๆแล้วนะ
ของวัดคอยนั่นเองครับ
อาจจะปิดก่อนนะครับ เพื่อเอากำไรไว้ก่อนส่วนหนึ่ง โอเคนะครับ เรา ที่จริงอยากปิดที่ 50 นะ ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งกลับขึ้นไปให้ไหม แต่ถ้า ไม่ปิด ที่ 50 เราก็จะปิดที่แท่งนี้เลยนะครับ จบแท่งนี้แล้วเราก็จะปิดเลย เซฟไว้ก่อนนะครับ เพราะ ว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นมาสูงแล้ว มันอาจจะมีโอกาสย่อในภาพใหญ่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ย ราคาอาจจะไปต่อก็ตาม แต่ว่าตรงนี้มีความสุ่มเสี่ยงแล้วนะครับ
เที่ยวที่จีนบ้างดีกว่า รายการ The First Ultimate เที่ยวสู่โลกสัปดาห์นี้นะครับ จะพาท่านผู้ชม
โอเคครับ อีก 3 นาที
รอยความสนุกกับทริปเสฉวนต้อนรับการเปิดประเทศจีน
แต่ผมขอไปดูที่ time frame 15 นาทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ 15 นาทีก็เป็น rejection นะครับ
ระดับความสูงกว่า 3 กิโลเมตร
30 นาทีเนี่ย ถึงแม้จะขึ้นต่อได้ แต่ว่าตรงนี้เป็นแท่งเทียน rejection แล้วนะครับ
ล้อไบค์
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะมีสิทธิ์กลับตัวได้นะครับ เราจะปิด พอมันปิดแท่งนี้นะครับ เรา
ต้นตำรับมาล่าเสฉวน
อาจจะกด ปิดออเดอร์ก่อนนะครับ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ด้วยการเดินตลาดเช้าชงฟูเที่ยวดูวิถีชีวิตยามเช้าของคนท้องถิ่นแบบชิลๆนะครับ ให้สาธารณชนทุกท่านเนี่ยได้รับชมลีลาอีกครั้งหนึ่งตอน
15 นาทีนะครับ Overbought
4 นาฬิกา
30 นาทียังขึ้นต่อได้อีกหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับ ในมุมมองของผมนะ อาจจะเป็นการย่อในภาพ 30 นาทีนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะไปต่อ แต่ว่า 5 นาทีกับ 15 นาทีภาพไม่สวยแล้วครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ปิดแท่งนี้เราอาจจะปิดเลย เซฟกำไรไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนเนี้ย ตอนที่ผมเข้าตรงเนี้ย ตอนแรกผมก็ลังเลแล้ว ว่าแบบ เฮ้ย กราฟอาจจะลงได้นะ อย่างที่ผมบอกไว้ใน ข้างตอนที่กดเข้าออเดอร์ไปนะครับ เราปิดเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ ได้มา 42.43 นะครับ กำไรไม้นี้ ก็ 2 วันได้มา 120 127 นะครับ เมื่อวานไม่ได้เทรด โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไปจดใน Excel ก่อน ถึง แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะ ก็จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนาะเราได้มา 42.43 นะครับ ชนะอีก 1 ไม้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้กำไรมา 209 บาทแล้วนะครับ win rate 53.57% เทรดไปทั้งหมด 56 ไม้นะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ให้เราจะทำไปถึงเป้าเนี่ยอีก 500 กว่าบาทเลยนะครับ อีก 500 บาท ใช่ เพราะตรงนี้ขึ้นมา 500 แล้วเนาะ account เราเนี่ยขึ้นมาเป็น 500 แล้วก็เป้าเราเนี่ยคือ 1,000 นะครับ เราจะทำไปให้ถึงก็เหลืออีก 500 กว่าบาทนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับผมได้ออกก่อนเนาะบริเวณแถวๆนี้นะครับ 689 ก็ไส้เทียนพอดีเลย เสร็จแล้วกราฟก็วิ่งขึ้นไปปิดนะครับ ไม่งั้นก็จะได้ประมาณ 50 แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม้นี้ได้มา 0.13 โดยประมาณ ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับเราเห็นเป็น divergence เล็กๆ และกราฟมีการวิ่งลงนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันวิ่งขึ้นนะครับ มันขัดกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีการกลับตัวหรือว่าย่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราตัดสินใจน่าจะถูกแล้ว แต่ถ้ามันไปต่อก็คือต้องปล่อยนะครับ ปล่อยมันแล้วก็เล่นต่อในวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้เราได้กำไร เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ วันรุ่งขึ้น